อืมอ้ำน้ำ อืม หนูกินกล้วยอร่อย อ่ะดึงอีกดึงอีกจึ๊ก
ใครเอาให้ เอาลูกโอ๊ย เอานมหก เก็บท้องดิ
หนึ่งปีกับสองเดือน
น้ำร้อนแล้ว
หนูจับขวดนมจับของเข้าปากได้ชัวร์ ตอนนี้กำลังกินกล้วย กล้วยหอม
น้ำร้อนแล้วลูกให้แม่เอาน้ำให้
กินหมดไปหนึ่งลูกแล้วครับนี่ขนาดกล้วยจึง
นั่น
กล้วยงอมเลยนี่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 
เออเออ
อ่ะพอแล้วล่ะพอละ ท่าทางอยากจะเริ่มลูกที่สอง เอาอีกว่า หืม บอกว่า ลูกที่สองใช่ไหม เอามั้ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยปอกก่อนจี้